ต่อไปเราไป เอ่อรู้จักกับของประเภทของจุลินทรีย์กันนะคะ จุลินทรีย์มีสองประเภทค่ะ คือประเภทที่ต้องการอากาศและไม่ต้องการอากาศ ทั้งสองประเภทนี้จะต้องอยู่แบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ ตัวส่วนตัว อี เอ็ม ที่เราหมักก็คือเป็นประเภทที่ไม่ต้องการอากาศ นี่ก็คือเหตุผลว่าเวลาเราปิดฝาตอนที่เราหมักตัว อี เอ็ม นะคะ ทำไมเราต้องปิดฝาให้มิดชิด เพราะว่าถ้าเราปิดฝาแล้วไม่มิดแล้วก็มีอากาศเข้าเดี๋ยวทำให้เกิดการเน่าเสียได้ค่ะ เรารู้ได้ยังไงว่า อี เอ็ม เราเน่าเสียแล้วนะคะ อี เอ็ม ที่เน่าเสียนะคะ จะมีลักษณะเป็นกลิ่นเหม็น ถ้าเราหมัก อี เอ็ม แล้ว อี เอ็ม ได้คุณภาพจะกลิ่นเหมือนไวน์นะคะ ถ้า อี เอ็ม มีกลิ่นเน่าเหม็นก็ถือว่าเสียแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวก่อน เราอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์จากตัวนี้ได้ค่ะ ตัว อี เอ็ม ที่เสียแล้วเราสามารถที่จะนำไปผสมน้ำแล้วก็รดเพื่อกำจัดวัชพืชที่เราไม่ต้องการได้ค่ะ การขยายเชื้อ อี เอ็ม นะคะ ตัวถังที่เราขยายเราห้ามวางกลางแดดนะคะ แล้วก็ตัว อี เอ็ม ก็ห้ามเก็บไว้ในตู้เย็น ให้เก็บไว้ที่อุณหภูมิสุขปกติ อี เอ็ม เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบความมืดนะคะ ถ้าเกิดใช้พลาสติกในการปิด แล้วก็รัดด้วยสายยางก็ให้ใช้พลาสติกดำค่ะ ถ้าต้องการขยาย อี เอ็ม ต่อเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนนะคะ ภาชนะที่ใส่ควรที่จะสะอาดจะได้ไม่มีสิ่งแปลกปลอมเจือปนไปค่ะ อาหารที่ อี เอ็ม ชอบนะคะ ก็คือน้ำตาลนะคะ รำ แล้วก็พวกโปรตีนค่ะ ถ้าใช้ อี เอ็ม แล้วห้ามใช้พวกสารเคมีพวกยาฆ่าหญ้านะคะ เพราะ อี เอ็ม จะตายหมดเลยค่ะ เวลาที่เหมาะสมในการฉีดตัว อี เอ็ม นะคะ ก็คือเป็นเวลาช่วงเย็นของวันค่ะ คลิปถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าตัว อี เอ็ม ช่วยฆ่าเชื้อราได้ยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้ก็กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆค่ะ